ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ฝนตกทั้งวันนะครับ อากาศเย็นสบาย ก็ตอนนี้ผมอยู่ในกรงไก่ไข่นะครับ ก็จะพามาดูไก่ไข่ชุดใหม่ครับ ที่เขามาส่งเมื่อเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ก็จำนวน 30 ตัวนะครับ พอดีชุดเก่าที่เลี้ยงอยู่เนี่ยก็เริ่มอายุมากแล้วก็เริ่มให้ไข่น้อยลงนะครับ ตอนนี้คิวไข่เริ่มยาว ผมก็เลยต้องสั่งชุดใหม่มา 30 ตัวนะครับ ก็ชุดนี้แข็งแรงดี ก็ผมกำลังกักบริเวณนะครับ เห็นสแลนสีเขียวๆคือผมไม่ให้ออกไปกลางแจ้งนะครับ ให้เขาอยู่ในร่มอย่างเดียวก่อนช่วงนี้ฝนตก ก็ชุดนี้ที่ได้มาก็อายุประมาณ 20 สัปดาห์นะครับ ก็เลี้ยงอีกไม่นานนะครับ ก็จะเริ่มไข่แล้วเพราะว่าชุดนี้ผมได้มาก็หงอนนี่เขาเริ่มเป็นหงอนจักแล้วนะครับหงอนจัก นะครับเนี่ยหงอนแดงๆนะครับ ขึ้นเป็นรอยหยัก ถ้าเตี้ยๆเนี่ยนะครับ ถ้าเตี้ยๆหงอนเล็กๆนี่จะเลี้ยงอีกนานนะครับ เนี่ยครับในตัวเนี้ยครับโอเคสวยมากนะครับ แข็งแรงคึกคักดีทุกตัวเลย ก็เดี๋ยวชุดนี้เลี้ยงอีกคงประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ คงเริ่มให้ไข่นะครับ ตอนนี้ก็ กินเก่งนะครับ กินอาหาร นะครับ แล้วก็กินน้ำเสริมวิตามินนะครับ น้ำสีแดงๆนั่นนะครับ ในกระบอกให้น้ำนะครับ ให้น้ำไก่นั่น เป็นน้ำผสมวิตามินนะครับ ก็เหมือนกับตัวเรานะครับ ที่ต้องกินน้ำผลไม้บ้างนะครับ เสริมวิตามินนะครับ ไก่ก็เหมือนกันนะครับ ก็เขาทำให้เป็นสีแดงนะครับ เพราะไก่นี่ชอบสีแดงนะครับ นะครับ ก็ดูแลกับบริเวณดูอาการก่อนนะครับ อีกสักประมาณอาทิตย์2อาทิตย์หรือว่าให้ฝนเบาๆหน่อยนะครับ เพราะตอนนี้ฝนตกเกือบทุกวันเลย อยู่ในร่มก็จะได้ปลอดภัยกว่านะครับ เดี๋ยวจะเป็นหวัด ไก่ก็เป็นหวัดได้นะครับ ขี้มูกไหลได้เหมือนกัน นะครับ ก็เดี๋ยวชุดนี้ถ้าเริ่มให้ไข่ก็น่าจะช่วยให้คิวไข่สั้นลงได้นะครับ บางตัวก็ขึ้นไปนอนข้างบนแล้ว นะครับ สวัสดีหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวถ้าเริ่มไข่แล้วผมจะพามาดู นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ